ครับสวัสดีครับ FC ช่างศักดิ์ Channel นะครับทุกท่านนะครับ คลิปนี้นะครับก็ ช่างศักดิ์ก็จะพาทุกคนมาดูงานแก้เนาะ งานแก้อันนี้เป็นรถของ FC นะครับรถของ FC ช่างศักดิ์เองนะครับก็ ติดต่อมาทาง ก็คือได้ชมคลิปทางช่อง YouTube นะครับ ก็เลยติดต่อมาหาช่างศักดิ์ก็ อยากจะนำรถ มา แก้ดัดแชสซีใหม่นะครับเพราะว่ารถคันนี้นะครับก็เคยโดนชนมาแล้วนะครับโดนชนมาแล้วทีนี้ วิธีการดัดแชสซีก็คือลูกค้าแจ้ง ให้ผมทราบว่า ทางอู่เขาดัดแล้วไม่ได้ยกหัวยกกระบะนะครับก็คือดัดแชสซีในตัว นะครับทีนี้ ตัวแชสซีมันก็ยังหักอยู่นะครับยังหักอยู่ คันนี้ก็ ลูกค้าก็เลยนำมาให้ผมแก้ให้นะครับเดี๋ยวจะไล่ดูรายละเอียดคันนี้ก็ลูกค้าก็ สั่งให้ทำหลายอย่างเหมือนกันนะครับสั่งให้ทำหลายอย่างเหมือนกันก็คือต้อง ยกกระบะยกหัวเก๋งออกแล้วก็ยกเครื่องออกนะครับเพื่อที่จะทำการไล่ดัดตัวแชสซีนะครับคันนี้เป็น Hilux Mighty Toyota Hilux Mighty X นะครับเป็นตัวนอกนะครับเป็นตัวนอกเป็น 4 wheel ด้วยนะครับทุกคนเดี๋ยวตามมาดูเลย นะครับเนี่ยตอนนี้ก็กำลังจะไล่ถอดน็อตกระบะนะครับ ไล่ถอดน็อตกระบะเพราะว่าวันนี้ก็ตอนนี้ก็ยังไม่รื้อเยอะนะครับเพราะว่า ช่วงนี้ก็ติด เทศกาลตรุษจีนนะ ทางอู่ก็จะมีการไหว้ทีนี้ก็ต้อง เก็บของทำความสะอาดอู่นะครับก็เลยยังไม่ได้ รื้อเต็มที่อาจจะเป็นอาทิตย์หน้าเนาะถึงได้รื้อเต็มที่ นะครับตัวนี้เป็นตัวยกสูงนะครับเป็น4 wheel นะครับทุกคน เดี๋ยวมาไล่ดู จุดที่FC แจ้งไว้นะครับเนี่ยฝั่งซ้ายนะครับ ฝั่งซ้ายผมก็ดูแล้วนะครับดูแล้วดูด้วยสายตานะครับดูด้วยสายตาก็คือ หัวแชสซีนะครับหัวแชสซีด้านหน้านะครับ มันแหงนขึ้นนะครับมันแหงนขึ้นนะครับสังเกตดูที่ร่อง ระหว่างบังโคลนกับประตูนะครับมันห่างอยู่นะครับ มันห่างอยู่เพราะว่าหัวแชสซีมันสูงขึ้นนะครับเวลา เขาดัดแล้วเขาไม่ได้ยกหัวเก๋ง ออกนะครับเขาน่าจะดัดแล้วหัวแชสซีมันแหงน หัวแชสซีมันแหงนขึ้นนะครับนี่ อีกจุดหนึ่งนะครับนี่ตรงนี้ กันชนนะครับตัวกันชนกับตัวบังโคลนนะครับมันติดกันเลยนะครับ ปกติมันต้องมีช่องไฟห่างสักประมาณ1 นิ้วนะครับถึงจะสวย สำหรับรถรุ่นนี้ นะครับยังน่าใช้อยู่นะครับตัวนี้ 4 wheel ด้วย แล้วก็ ตัว ลูกเบี้ยวเนาะแต่ตากล้องมาก้มดูลูกเบี้ยวหน่อย นี่ เห็นไหมครับลูกเบี้ยวสองฝั่ง ไม่เหมือนกันนะครับ ตั้งไม่เหมือนกันดูฝั่งนู้นตากล้องดู ฝั่งนี้ก็คือปรับล้อเข้าในไม่เยอะนะครับ ปรับล้อเข้ามาด้านในไม่เยอะ นี่ ดูเดี๋ยวดูฝั่งนี้ ฝั่งนี้ปรับเข้าเยอะนะครับ ทำไมถึงปรับเข้าเยอะนะครับ ก็คือดูแล้วนะครับล้อด้านบนนะครับล้อฝั่งซ้าย นี่ ล้อฝั่งซ้ายด้านบนนะครับผมเล็งดูแล้ว มันยังหุบอยู่นะครับก็คือ ล้อด้านบนยังหุบเข้าไปด้านในนะครับ ทีนี้เวลาไปตั้งศูนย์นะครับร้านตั้งศูนย์ก็จะตั้งลูกเบี้ยวด้านล่างช่วยนะครับเหมือนกันนะครับทั้งสองฝั่งหน้าหลังเลยเอาตะกล้องมาดูฝั่งนี้ให้ FC ดูฝั่งนี้หน่อย นี่เดี๋ยวก้มไปข้างล่างชี้ให้ดู นี่ เห็นไหมครับ ลักษณะก็คือปรับลูกเบี้ยวจนสุดเลยนะครับเพื่อที่จะ ดึงองศาล้อด้านล่างให้มันหุบเข้าไป นะครับส่วนตัวนู้นก็ยังอยู่ตรงกลางอยู่ นะครับส่วนของนู้นก็ เดิมโรงงานอยู่นะครับตั้งไว้ตรงกลางอยู่ แต่ฝั่งนี้ค่ามันไม่ได้นะครับ ค่ามันไม่ได้ ก็คือเดี๋ยว คันนี้ก็จะต้องดัดตัวหัวแชสซีลงนะครับแล้วก็ ดันมุมทะแยงล้อด้านบนให้มันออกมานะครับเพื่อที่จะให้หน้ายางนะครับให้มันตั้งตรงนะครับทีนี้ก็ลูกเบี้ยวก็จะได้ ไม่ต้องตั้งเยอะนะครับก็จะได้ปกติ นะครับอันนี้คันนี้นะครับก็ ราคานะครับที่แจ้งลูกค้าไปนะครับก็คือ ราคา 29,000 บาทนะครับ 29,000 บาทนี่ก็คือราคา FC นะครับราคา FC ที่ติดต่อมาหาช่างศักดิ์นะครับแต่ถ้าเป็นราคาหน้าอู่ก็อีกราคาหนึ่งนะครับก็คือ 29,000 ทำอะไรบ้างนะครับ 29,000 ก็คือ ยกหัว ต้องยกหัว ยกกระบะยกเครื่องออกนะครับ 29,000 ก็คือจบเลยรวมตั้งศูนย์ แว็กแอร์ น้ำยาหม้อน้ำนะครับอันนี้น้ำมันเบรกอันนี้ไม่ได้เก็บลูกค้าก็คือ 29,000 ก็คือจบ นะครับส่วนราย ละเอียด อย่างอื่นนะครับอะไรอย่างอื่นก็คือถ้ายกขึ้นมานะครับยกหัวเก๋งออกนะครับ น็อตมีการเสียหายลูกยางหัวเก๋ง มีการเสื่อมสภาพตามการใช้งานอันนี้ก็จะแจ้งลูกค้าไปถ้าลูกค้าเปลี่ยนก็ได้ไม่เปลี่ยนก็ไม่เป็นไรนะครับก็ใส่ของเดิมไป นะครับก็คือถ้านอกเหนือจาก ตัว 29,000 นะครับก็ต้องคิดตังลูกค้าไปอีกทีหนึ่งนะครับ โอเคนะครับก็เดี๋ยวรอเนาะตอนนี้ก็รอเดี๋ยวดูเครื่องก่อนคันนี้มันเครื่องอะไรวะ ตัวนอกนะทุกคนน่าใช้นะครับน่าใช้มาก เปิดยังไงไหม งัดผิดที่ ไปเปิดฝาถัง นี่ Mighty X 4 Wheel นะครับตัวนี้ นี่ เครื่องนอกก็เปล่าวะ ไม่แน่ใจนะครับทุกคนถ้า FC รู้จักว่าตัวนี้มันเครื่องอะไรนะครับ รหัสอะไรแล้วก็เครื่องมันกี่ซีซีอันนี้ผมเรื่องเครื่องผมก็ไม่ถนัดเท่าไหร่ นะครับผมถนัดแค่เรื่องตัวถัง นะครับผม นี่อันนี้ช่างอันนี้ FC ก็ ติดต่อมาแค่2 อาทิตย์แล้วก็เอารถเข้า มาให้ผมทำเลยนะครับ ตอนนี้ก็คือปัญหาอีกอย่างหนึ่งก็คือเครื่องมันเอียงนะครับนี่เครื่องมันเอียง เครื่องมันเอียงแล้วก็เวลาดับเครื่องแล้วเครื่องมันสั่นมากแต่ลูกค้าก็แจ้งมาแล้วว่า เปลี่ยนยางแท่นเครื่องมาแล้วอาจจะ ยางแท่นเครื่องเนี่ยอาจจะเปลี่ยนเป็นของเทียมนะครับของแท้ไม่มี นะครับน่าจะไม่มีแต่ต้องดูอีกทีนึงนะครับว่ามันมีหรือเปล่าอะไรพวกนี้นะครับ แต่ถ้ามันสั่นมากๆน่าจะเป็นของเทียมแล้วก็เกี่ยวกับตัวแชสซีด้านหน้านะครับด้านหน้าของ ตัวรถเนี่ยมันสูงนะครับมันเอียงนะครับเดี๋ยวต้องรื้อออกแล้วก็ไปจับระดับน้ำอีกทีนึง นะครับว่าแชสซีมันเอียงมากน้อยแค่ไหน นะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูนะครับว่า แจ๋วหรือเปล่านะครับว่า มันสั่นมากไหมนะครับ โอ้ก็เสียงยังดีนะครับเสียงยังใช้ได้เลย นะครับ เสียงยังแจ๋ว ลูกค้าใส่ท่อพักมิซูด้วยนะครับทุกคน เป็นท่อพักมิซูนะครับ แล้วลองดับดูนะครับว่ามันสั่นไหมนะครับเดี๋ยวตากล้องจับให้หน่อยเด้อ มันก็ประมาณนี้นะครับแต่ลูกค้า ก็แจ้งมาว่าตอนนั้นไปเปลี่ยน ลูกยาง แท่นเครื่องแล้วมันนิ่งได้ พักหนึ่งนะครับนิ่งได้พักหนึ่ง แล้วทีนี้มันก็เขย่าเหมือนเดิม เดี๋ยวต้องลองไล่เปลี่ยนลูกยางหัวเก๋งดูนะครับเปลี่ยนลูกยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ดูก่อนว่ามันเป็นของแท้หรือของเทียมหรือดูก่อนแล้วกันหรือดูก่อนว่ามันเป็นของแท้หรือของเทียม แต่ถ้าเป็นของแท้ก็อาจจะ ดีกว่านี้แล้วก็ขึ้นอยู่กับตัวแชสซีด้วยนะเพราะว่าแชสซีมันบิดอยู่นะครับคันนี้ นะครับผม ก็ไม่มีอะไรมากนะครับคันนี้ก็มา เขาเรียกอะไร วันนี้มารีวิวรถ FC นะครับที่นำมาให้ช่างศักดิ์แก้นะครับช่างศักดิ์ก็ เดี๋ยวจะจัดการให้ นะครับให้มาออกมาเหมือนเดิมนะครับแล้วก็ตั้งศูนย์ได้ปกติ นะครับก็ทำหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะครับทุกคนคันนี้ลูกค้าแจ้งก็ทำหลายอย่างอยู่เหมือนกัน นะครับถ้า สุดท้ายนะครับก็ฝากทุกคนเนาะ ฝาก FC แล้วก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขับรถ ด้วยความระมัดระวังนะครับ ขึ้นเหนือลงใต้ก็ลดความเร็วลงมานิดนึงนะครับเพื่อความปลอดภัยในตัวทรัพย์สินแล้วก็ตัวรถของท่านเอง นะครับก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตาม ช่องช่างศักดิ์ Channel ด้วยเบอร์โทรศัพท์ก็ 0949240097 นะครับมีปัญหาอะไรเรื่องรถก็ สอบถามกันเข้ามาได้นะครับเฉพาะตัวถังนะครับแล้วก็พวกเชสซีนะครับแต่ถ้าเป็นระบบไฟเป็นระบบเครื่องนะครับอันนี้ผมก็ให้คำตอบไม่ได้เหมือนกันนะครับบางอย่างก็ให้คำตอบได้บางอย่างมันก็ให้คำตอบไม่ได้นะครับเพราะว่า เราไม่ได้ เป็นช่างเครื่องไม่ได้เป็นช่างไฟ นะครับช่วงนี้ก็งานที่อู่ก็เยอะเหมือนกันนะครับเดี๋ยวให้ตากล้องแพนกล้องดูซิ นี่ตอนนี้ก็งานก็เริ่มเข้ามาแล้วนะครับหลังจากที่ เปิดทำการนะครับหลังเทศกาลปีใหม่เนาะหลังปีใหม่มาก็เปิด งานเต็มที่นะครับนี่ตอนนี้ก็รถเต็มอู่เลย นะครับช่างศักดิ์ก็ทำงานกันทุกวันนะครับไม่มีวันหยุด ไม่เว้นวันหยุดราชการก็ไม่หยุดนะครับทุกคนอ่ะ ไม่มีอะไรมากเนาะ ตากล้องมีอะไรไหม ไม่มี <laughs> ก็เดี๋ยวรอนะครับเดี๋ยวรออาทิตย์หน้านะครับ น่าจะเป็น วันจันทร์นะครับก็จะเริ่มยกกระบะออกเพราะว่าพรุ่งนี้ก็เป็นวันไหว้ตรุษจีนเนาะเป็นวันไหว้ตรุษจีนทางอู่ก็ต้องไหว้เดี๋ยววันนี้ก็ต้อง ทำความสะอาดอู่แล้วก็ล้างรถนะครับล้างรถเตรียมจัดเตรียมสถานที่ให้กับทางอู่นะครับเพื่อที่จะทำการไหว้ในวันตรุษจีน นะครับ สุดท้ายนะครับช่างศักดิ์ก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ